แผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยา มีความสำคัญอย่างไร และนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เรามาศึกษากันค่ะ สภาพภูมิประเทศในแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกัน แผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยาช่วยทำให้เรารู้จักภูมิประเทศ เข้าใจถึงลักษณะของพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น นั่นแสดงว่าแผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยามีข้อมูลของพื้นที่ เช่น ความสูงของพื้นที่ แหล่งน้ำ ภูเขา ตลอดจนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ แสดงเป็นสัญลักษณ์บนแผนที่ วันนี้เรามาศึกษาแผนที่กับพื้นที่จริงที่คลองหินดำว่ามีลักษณะอย่างไร สังเกตแผนที่นี้นะคะ ที่พิกัดละติจูด 10 องศาเหนือ 6 ลิปดา 19 พิลิปดา ลองจิจูด 98 องศาตะวันออก 54 ลิปดา 40 พิลิปดา ก็คือคลองหินดำนั่นเอง ที่บริเวณนี้จะเห็นเส้นชั้นความสูงเรียงชิดติดกัน และมีลักษณะคดโค้งไปตามรูปร่างของคลอง ดูแล้วน่าสนใจมาก แล้วสภาพภูมิประเทศจริง คิดว่าจะเป็นอย่างไรคะ
จากข้อมูลแผนที่ภูมิประเทศบริเวณคลองหินดำนะครับพบว่ามีเส้นชั้นความสูงเรียงชิดติดกันนั่นหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงความสูงของพื้นที่อย่างรวดเร็วซึ่งสภาพพื้นที่จริงเป็นอย่างไรนั้นลงไปดูกันครับ จะพบว่าบริเวณสองฝั่งคลองหินดำนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นหน้าผาชันซึ่งจะสอดคล้องกับเส้นชั้นความสูงที่เรียงชิดติดกันหมายถึงบริเวณนี้มีความชันมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วเกิดเป็นลักษณะนี้ได้อย่างไร อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นคลองลักษณะอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
ลักษณะของธารน้ำบริเวณคลองหินดำตรงนี้นะครับเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำเป็นระยะเวลายาวนานถึงทำให้เกิดลักษณะเช่นนี้ครับ
ลองสังเกตหินบริเวณนี้ดูนะคะ ว่าน่าจะเป็นหินอะไร
ครับสำหรับข้อมูลของหินบริเวณนี้นะครับสามารถศึกษาได้จากแผนที่ธรณีวิทยาได้อีกทางหนึ่งครับ
แผนที่ธรณีวิทยาจะแสดงข้อมูลของหินในพื้นที่ ได้แก่ ชนิดหิน อายุของหิน ซากดึกดำบรรพ์ และโครงสร้างทางธรณีที่พบในพื้นที่นั้น ในแผนที่ธรณีวิทยา บริเวณคลองหินดำจะแสดงด้วยสีส้ม และสัญลักษณ์ PR แปลความหมายจากแผนที่ธรณีวิทยาได้ว่า เป็นหินปูน ซึ่งหินปูนในบริเวณนี้มีอายุอยู่ในช่วงยุคเพอร์เมียนนั่นเองค่ะ
ครับและในบริเวณนี้นะครับยังพบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลในหินนะครับซึ่งเป็นหลักฐานหนึ่งที่บ่งชี้ว่าบริเวณนี้มีการสะสมตัวของตะกอนในทะเลครับ
แล้วตะกอนในทะเลบริเวณสองฝั่งคลองที่เราเห็น คือหินปูนใช่หรือไม่ เราสามารถทดสอบได้ค่ะ คลองหินดำ แหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาที่มีลักษณะแตกต่างจากที่อื่น ที่พบได้ไม่มากในประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชุมพร
ครับถึงในปัจจุบันนะครับจะมีเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในการศึกษาพื้นที่การบอกตำแหน่ง แต่ในบางบริเวณที่ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นได้นะครับ แผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยาก็ยังมีความสำคัญในการบอกลักษณะของพื้นที่และก็บอกตำแหน่งและยังมีประโยชน์ในด้านต่างๆอีกมากมายครับ
ดังนั้น การใช้แผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยา ยังคงสามารถนำทางและบอกข้อมูลพื้นที่กับเราได้ แผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยายังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในอีกหลายๆด้านค่ะ